สีหัวเรือลากจูงค่ะท่านผู้ชมทีมงานรามเทพ รวมด้วยกับพรประยุงรุ่งโรจน์พรประยุงเป็นเจ้าของพวงนะคะ ช่วยกันช่วยกันน้ำมาเยอะ แต่น้ำไหลแรงนะคะตอนนี้ก็ต้องเพิ่มเรือจาก3หัวเรือลากเป็น4หัวเรือลาก ขบวนนี้ใช้เรือลากทั้งหมด6ลำเลย ถึงหน้า4ขนับข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่งนะคะ ลำหน้ากล้องรามเทพเสาห้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะใครเอียงใครไหลใครโดนน้ำปะทะ ไหลละสอง โอ้โหไหลสี่แล้วค่ะ ดูน้ำแรงนะน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไหลแรงโอ้โหรามเทพ ความแรงของน้ำนะคะหัวเรือลากเครื่องใหญ่ๆยังไหลขนาดนี้ ขนาบข้างก็ดึงจนเอียงเลยนะคะ ขนาบข้างดึงลำที่3อยู่นะคะท่านผู้ชมเชือกโยงมาลำที่3นะคะสำหรับเรือโป๊ะ เบื้องหน้าไปหน้าวัดแล้วท้ายยังอยู่กลางสามแยกน้ำวนอยู่เลย เรือตรงท้ายก็ต้องดึงไว้นะคะ โอ้ <laughs> เชือกมันไปโดนยางรถยนต์ ถือว่าขบวนนี้เข้าได้สวยเลยนะคะถึงจะมีไหลปะทะกันไหมไม่ได้ปะทะเลยนะคะไหลแรงมากไหลทั้ง4ลำเลย ทำงานกันเป็นทีมนะคะเมื่อกี้เสียงพี่กัปตันเรือขนาบข้างบอกให้ปลดเชือก พี่ตะลังก็วิ่งมาปลดเชือกได้เลย เรือขนาบข้างจะช่วยแค่พ้นสามแยกน้ำวนนะคะพ้นไปแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพี่กัปตันด้านหน้า3 4หัวเรือลากนะคะขบวนนี้ลากไปถึงจุดหมายปลายทาง เรือตรงท้ายก็ต้องไปด้วยนะคะ หน้าน้ำไม่มีเรือตรงท้ายไม่ได้เลย ว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าน้ำหรือหน้าแล้งเรือตรงท้ายนี่สำคัญพอๆพี่ๆกัปตันบอกว่าสำคัญพอๆกับเรือโยงด้านหน้าเลยครับ ข้อมูลจากพี่กัปตันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขบวนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ได้ลุ้นระทึกกันตลอดเวลาเรือเข้าสามแยกน้ำวนปีนี้ก็น้ำมา2ระลอกนะคะเดือนพฤษภาคม ก็มาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มิถุนาก็ลงกรกฎาก็ยังทรงตัวพอๆกับมิถุนาพอ สิงหาขึ้นมาปุ๊บเอาแล้วน้ำมาอีกแล้วนะคะทีนี้ก็ เขื่อนเจ้าพระยาก็ปล่อยน้ำเพิ่มแล้วนะคะ ปลายเดือนสิงหาน้ำกลับมาแรงอีกรอบ ขึ้นสูงอีกรอบ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ ดูเป็นคลื่นเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกับขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะไปแล้วค่ะ